ณบ้านหลังเล็กๆที่ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ พี่ชายและน้องชาย ซึ่งกำลังนั่งทานอาหารบนโต๊ะกันอย่างอร็ดอร่อย แต่น้องชายทานแบบไม่เรียบร้อยและเสียงดัง พรุ่งนี้แม่จะไปซื้อของที่ห้าง ใครอยากไปกับแม่บ้างจ๊ะ ผมครับ ผมครับ ผมไปด้วย ได้เลยจ้า คืนนี้เด็กๆเข้านอนเร็วๆนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะได้ไปกันแต่เช้า ครับ เมื่อทานอาหารกันเสร็จ พี่ชายก็ลุกไปช่วยแม่ล้างจานที่ห้องครัว ส่วนน้องชายก็ลุกจากโต๊ะอาหารไปที่หน้าทีวีโดยทันที พ่อแม่และพี่ชายล้างจานเสร็จก็มานั่งดูทีวีเช่นกัน และเมื่อถึงเวลาเข้านอน แม่ก็ได้เรียกลูกๆเข้านอน ดึกแล้วเข้านอนกันได้แล้วจ้า ครับแม่ เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสามคน แม่ พี่ชายและน้องชายก็ได้ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า และเมื่อถึงห้าง ทั้งสามก็ได้เห็นว่าทางห้างได้จัดโซนใหม่ขึ้น นั่นคือโซนสนามเด็กเล่น น้องชายจึงขอไปเล่นที่โซนนั้น แม่ครับ ผมขอไปเล่นตรงนั้นได้ไหมครับ เดี๋ยวค่อยออกมาเล่นนะจ๊ะ ให้แม่ซื้อของให้เสร็จก่อน ไม่เอาอะครับ ผมขอไปเล่นเลย ไม่ได้จ้า ให้พวกเราไปเล่นเถอะครับแม่ เดี๋ยวผมจะดูแลน้องเองครับ อ่ะจ้า ได้ก็ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทั้งสองพี่น้องก็วิ่งเข้าไปเล่นกันอย่างสนุกสนาน และน้องชายที่เล่นอย่างเพลิดเพลิน ก็ได้วิ่งเข้าไปชนผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ เมื่อพี่ชายเห็นจึงวิ่งเข้าไปและกล่าวขอโทษผู้ใหญ่ท่านนั้น ส่วนน้องชายก็วิ่งหนีหายไป ขอโทษครับ น้องผมไม่ทันเห็นว่าคุณน้ายืนอยู่ ไม่เป็นไรจ้ะ เมื่อเหตุการณ์จบลงสองพี่น้องจึงวิ่งไปหาแม่ที่ซื้อของเสร็จพอดีและยืนรออยู่ และแม่ก็ได้ถามลูกๆว่า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ เล่นกันสนุกไหม สนุกครับแม่ และทั้งสามก็พากันกลับบ้าน เมื่อถึงที่บ้าน แม่ก็เข้าครัวทำอาหาร และลูกๆทั้งสองก็นั่งดูทีวีกับพ่ออย่างสบายใจ และพ่อก็ได้เปลี่ยนช่องเป็นช่องสารคดี ทุกวันนี้การมีมารยาททางสังคมกลายเป็นศิลปะที่ใกล้จะตายลงอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากคนในสังคมเริ่มปล่อยตัวตามสบายมากขึ้นเรื่อยๆ การฝึกมารยาทให้ดีงามจะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ และจะทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้น เช่น การเปิดประตูให้ผู้อื่น การพูดจาสุภาพอ่อนหวาน การไม่โต้ตอบคนด้วยกิริยาที่หยาบคาย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ อาหารเสร็จแล้วจ้า มาทานอาหารได้แล้ว ทุกคนต่างลุกจากหน้าจอเดินตรงไปที่โต๊ะอาหารที่มีอาหารวางอยู่ และทุกคนก็นั่งทานอย่างพร้อมหน้า อาหารน่าทานจังเลยครับแม่ ถ้าอย่างนั้นทานกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ ทุกคนต่างยิ้มให้กันและเริ่มทานอาหารกัน สักพักพี่ชายก็ถามขึ้นมาว่า แม่ครับ เมื่อสักครู่ผมดูทีวีเขาพูดถึงมารยาท มันสำคัญขนาดไหนหรอครับ แล้วมารยาทจะตายได้อย่างไรครับ เมื่อพ่อได้ยินลูกถามแม่เช่นนั้น พ่อเลยตอบไปว่า มารยาทจะตาย หมายถึงคนในปัจจุบันไม่คำนึงถึงมารยาท และไม่นำมารยาทมาปฏิบัตินะลูก การมีมารยาทเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันในสังคม เป็นการแสดงความเคารพให้เกียรติกัน เช่นการพูดจาไพเราะ การกล่าวขอบคุณ การกล่าวขอโทษ และท่านนบี Muhammad ถูกส่งลงมาเพื่อสร้างความสมบูรณ์ให้กับมารยาทที่ดี เราต้องเอาแบบอย่างอย่างท่านนบีนะลูก และคุณสมบัติหนึ่งที่จะได้เข้าสวรรค์ก็คือมารยาท ครับ มารยาทเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆเลย และวันนี้ที่สนามเด็กเล่นเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีน้องวิ่งไปชนน้าท่านหนึ่ง ผมก็เลยเข้าไปขอโทษครับ อ๋อ ดีมากเลยจ้ะ และแม่ก็หันไปหาน้องชายและพูดว่า แล้วทำไมน้องถึงไม่ขอโทษเองล่ะจ๊ะ เราทำผิดก็ต้องกล่าวขอโทษนะรู้ไหม นี่ก็คือมารยาทเช่นกัน ครับ มารยาทเป็นสิ่งที่สวยงาม ใครที่มีมารยาทอยู่ในตัวก็จะทำให้แตกต่างจากคนที่ไม่มี เหมือนสีขาวกับสีดำเลยนะ มารยาทมีหลายอย่างนะจ๊ะ เช่นการทานข้าวก็ควรทานให้ดี และเมื่อเราลุกจากเก้าอี้ก็ควรเก็บเก้าอี้เข้าที่ก่อน ก่อนที่จะหันหลังไป ครับ ที่จริงผมก็ทานเรียบร้อยนะครับ แต่กับข้าวอร่อยมาก ผมเลยอดใจไม่ไหวกลัวพี่จะกินหมด และทั้งหมดก็หัวเราะกับคำตอบของน้องชาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปัจจุบันมารยาทได้เลือนหายไปมาก เราทุกคนจำเป็นต้องตระหนักในเรื่องมารยาทให้มากๆ และการศึกษามารยาทที่ดีที่สุด คือการศึกษาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม